ข้อที่สี่ ถ้า n ลบหนึ่ง เป็นจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยที่สุดและ m บวกหนึ่ง เป็นจำนวนเฉพาะสองหลักที่มีค่ามากที่สุด แล้ว m หารด้วย n มีค่าตรงกับข้อใดนะครับ พิจารณา นะครับก้อนแรกเลยดีกว่านะครับ ก้อนแรกเนี่ยเขาบอกว่าถ้า m ลบหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับครูไก่โยงมาเลยนะนะครับ n ลบด้วยหนึ่งนะครับก็เท่ากับอะไรครับจำนวนเฉพาะที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือสองถูกไหมครับจำนวนเฉพาะนะ โอเคพอเราได้เสร็จปุ๊บเราแก้สมการครับแสดงว่า n ของเรานะครับย้ายลบหนึ่งตรงนี้นะครับลบหนึ่งตรงนี้ไปทำอะไรครับอีกฝั่งหนึ่งไปบวกนะจะได้มาเป็นสองบวกด้วยหนึ่งก็แสดงว่าได้ n เท่ากับสามครับโอเคไหมนะครับไฮไลท์ไปเลยครับตรงนี้เก็บไปแล้วนะครับได้ n มาแล้วนะครับสามนั่นเอง ถัดไปครับ แล้วนะครับ m บวกหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะสองหลักที่มีค่ามากที่สุดนะครับตรงนี้ต่อเลยนะครับที่ที่โจทย์นะครับเราก็ลากมาพิจารณาอีกแล้วนะครับ ลากมาฝั่งนี้บ้างนะครับ m บวกด้วยหนึ่งนะครับเป็นจำนวนเฉพาะที่มี นะครับสองหลักและมากที่สุดก็คือเก้าสิบเท่าไหร่เอ่ยครับเก้าสิบเจ็ดนะน้องๆต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเนี่ยนะครับมีจำนวนเฉพาะทั้งหมดยี่สิบห้าตัวนะครับต้องท่องให้ได้นะครับตรงนี้จะได้เอาไปใช้ในการหาคำตอบได้นะครับออกบ่อยมากนะครับโจทย์พวกนี้นะครับโอเคแสดงว่าเราได้นะครับก็คือย้ายเจ้าบวกหนึ่งเนี่ยนะครับไปทำอะไรครับไปลบนะเราจะได้ m นะครับเท่ากับ เก้าสิบเจ็ดลบด้วยหนึ่งนะครับแสดงว่า m เท่ากับเก้าสิบหกนั่นเอง และโจทย์ก็ถามว่า m หารด้วย n ครับ m หารด้วย n ก็เท่ากับ m ส่วนด้วย n นะครับก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเก้าสิบหกส่วนด้วยสามนั่นเองครับตัดทอนนะครับเราจะได้มาเป็นสาม หนึ่ง สาม สามอะไรครับสาม สาม เก้า สาม สองแสดงว่าคำตอบเราคือสามสิบสองนั่นเองนะครับนี่คือคำตอบของข้อที่สี่เป็นสามสิบสองนะครับก็คือช้อย ช้อยที่สองนั่นเองครับช้อยที่สองนะโอเคนะครับน่าจะผ่านกันได้ทุกคนนะครับข้อนี้ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะ